ซะบ่ยากครับ
อ๋อ
ฮักอายบ่น้อง
พี่ เดี๋ยวคืนนี้ล็อกกี้นอนค้างที่นี่เพราะว่าเดี๋ยวเราสามคนกลับกี้ต้องจำคำนี้ไปใช้แน่เลย
ครับ
อะไรนะอีกทีนี้ฮัก
มันร้องเป็นเพลงมันเป็นละครของช่องเจ็ดนี่แหละ
มันเป็นเพลง ละครเขาฮะอ้าย
ฮักอายบ่ร้อง
ใช่
เออ
น้องตอบบ่ได้
ตอบบ่ได้
ขอเวลาใจได้เยียนหูซึ่งกันและกัน
เออ
สิรอวันนั้นวันหักสองเฮาสุขสันต์ กี่ปีกี่วัน น้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจ
กี้
เพราะว่าวันนี้รู้ว่ามีพี่น้องชาว
ผมเคิร์ฟเลยผมเคิร์ฟเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ประเทศลาวมาด้วยฮะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับขอดูมือหน่อยครับ
เออมีใคร
สบายดีครับสบายดี
มาจากเออ
อุ้ย
สบายดี
อ๋อนี่มาจาก